ฮ้อน ยัก อุ้มไปใส่
อาบน้ำมันได้ทั้งทั้งทั้งได้ไหม
อาบน้ำอยู่ทางใน
อืม
คือบ่อาบทางนอก
เอา ใส่พวกนี้เนาะ จะอาบพวกนี้จ้ะ
ทางนอกมันจังบ่เคียง อยู่ไส กูว่าสิไปกูปวดท้องแห้งกันเลย อุ้ม
จ้า
อาบน้ำแน่โอ้ ปวด เงี้ยวสันดอก
อ้ายอ้ายอันเอาสบู่ให้อุ้มแน่
สบู่
แม่นหาสบู่บ่เห็นอยู่ในห้องน้ำบ่มี
เขียวๆนี่บ่
จ้า
ว้าย มาเลยจ้ะ
อ้ายเอามาถูให้หลาย
หือ ถูให้ กูสิอยู่อยู่ตัว โอ้ ถูใส่
ถูขาเนี่ยจ้ะ
โอ้กูคือบ่ใส่น้ำ มาขามอนแท้อีหล่า คุยบ้านถูให้จักเที่ยบ่
บ่บ่ถูจักเที่ย
โอ้ย อ้า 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 อู้ สบู่หมดก่อนซะเนาะ
ถูให้มันหล่อนๆเด้ออ้าย
จ้า บ่ต้องห่วง บอกให้ถูหม้องใดซอกใดสิถูให้หมด เมียมาสิเหยียบคอมันตายคานี่เลยอ้า โอ้ยอยากยับขึ้นไปเด้เนาะ สบู่อันนี้หอมบ่
หอมจ้ะอ้ายสบู่อิหยังน่ะ
เออสบู่ตาแพ้วพราว ชาวภาคเหนือโอ้ชาวอีสาน สบู่ตาสายฝนก็มีอยู่บ่เอามาดอกมันหยาบ
เอ้า มันเป็นหยัง
ถูบัดใด สิ้นออกบัดนั้น ว้ายอีหล่า
จ๋า
อย่าไปหาลงไปทั่วทีบเด้อบาดนี้ ขาสิดำ คันขาดำจำใจอ้ายสิขาดพุ่นเด้
ปานนั้นเลยบ่อ้าย
เว้ย อู้ย
กินสบู่ติ
บ่ เฮ็ดหยังมันเฮ้ย
เฮ็ดหยัง
ใคร
ฮะเฮ็ดหยัง
เอ๊ะ
เฮ็ดหยัง
เอาสบู่มาให้น้องเขา
ว่าเป็นหยังบอกมาข้างนอกพี่
เขาว่า
เอาให้แล้วก็ออกมาให้แม่
เขากำลังสิออกไป
หวา
เขาเอิ้นมาขางูงูโดดลงมา
หวา
เออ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 
เอาอยู่นอกก็ได้เดี๋ยว
เออ
เผลอแป๊บเดียว เข้าไปยังอยู่ในห้องกับห้อนไหม น่ะอันนี้เฮ็ดหยัง
ฮ้อน สิไปอาบน้ำ
อาบน้ำ
โอ้
มันหอนนอนเล่นน้ำเล่นน้ำ
มันเป็นสงกรานต์นั่นเล่นน้ำอยู่เนี่ย ไม่หยัง
ไปแม่มันยุ่งหยังอยู่นี่
เจ้านะมันอยู่ยังอยู่นี่
น้องเขาว่าให้อยู่เป็นหมู่เขายัน
ว่า
ขี้เกียจ
อย่า
ครับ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 
อยู่แล้วมึงเนี่ยเป็นตายันกว่า แหมอันนี้ก็พอแล้วเนี่ยโอ้ย เจ็บขาหมดแส
มันหอนเนาะ
ไปกันดอก งูซ้ำนี่ก็ยันเนาะ เอาสบู่ไปเนี่ย มาอาบน้ำอยู่เนี่ย เออว่าเรากูอาบก่อนไปยังวะ
โอ้ยกูสิเป็นลม
โอ้ย อาบแมวเหรอฮอน เพิ่มก็ไม่ได้เท่าห้าเนี่ยกันอย่างไรเนาะ หัวยัง แหน่ศูนย์ในสองพ่อลูกนี่
อ้า
แม่กูจะขาปัวถิ่มกันมั้ยเนี่ยเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปนี้ คือคนเฮาเนี่ย
นี่ผู้ใดนั่น
ได้โอกาสแป๊บเดียวมันก็จะเป็นจังซี่แหละตลอดนี่เด้อคือสันดานของผู้ชาย
มู
เรื่องเรื่องจริงเลย
นมูนมูนมูน
แม่นบ่ ฮะ
ไปไปเที่ยวเลยไปที่รถเนี่ย
ว้า
ไหน
มึงบ่เกี่ยว แหมมึงเหลือตัวดีอยู่หน้าของน้ำนี่ค่ะเป็นผู้เฝ้าอยู่หน้าของน้ำแต่บ่บอกหมู่ค่ะว่าพ่อไปไส